ทักทายรอบดึกอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้นะครับพี่ปูจะมาแนะนำ Teppanyaki นะครับร้านดังมากๆเลยของจังหวัดอิวาเตะนะครับร้านนี้มีชื่อว่า Kazan นะครับที่เขาเสิร์ฟสุดยอดเนื้อมาเอซาวะนะครับเป็น wagyu ชื่อดังของโทโฮคุนะครับคอร์สนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเรามี appetizer ที่น่ากินเหมือนกัน
ห้องอาหารชื่อว่า
Kazan ค่ะ
Kazan นะครับ ที่โรงแรมอาปิแกรนด์โฮเทลนะครับ จุดเด่นของที่อิวาเตะตอนนี้เรามาอยู่ที่อาปิปลายปลายเดือนเมษายนนะครับใครจะไปรู้ว่าฤดูร้อนบ้านเราที่นี่ยังมีสกีให้เล่นได้
อืม ใช
และก็มีซากุระให้ชมได้อีก
่ นั่นแหละค่ะเรียกว่า
อันนี้คือพีคมาก
ครบสูตรของคนไทยเลย
หอยเม่นนี่คือพุดดิ้งครีมนมสดนะครับ มีไข่กุ้งด้านบนและรสชาติดีมากเลย
มันเด้งมากเลยอะ
เป็นการกระตุ้นความอยากเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วต่อด้วยจานที่เป็นเนื้อปลานะครับ มีความสดมากๆเลยนะครับ ซอสที่เชฟเลือกให้นะครับ จัดว่าเด็ดเป็นการเพิ่มความอยากอาหาร ความหิวให้เราเป็นเท่าๆตัวไปเลยนะฮะ เพราะว่าครีมเห็ดที่มีความละมุนกลมกล่อมด้วยธรรมชาติ มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ จานรองลงมาอีกจานหนึ่งก็จะเป็นหอยเชลล์นะครับ โฮตาเตะที่ตัวใหญ่มากๆ ปิดท้ายด้วยนะครับ พระเอกของเรานั่นเองนะครับ wagyu มาเอซาวะนะครับ ที่เป็นทั้งเซอร์รอยและเทนเดอร์ลอยนะครับ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรามาทั้งทีก็ขอสองชิ้นไปเลยดีกว่า เพราะชอบเนื้อมาก และไม่ผิดหวังเลยนะครับ กับคุณภาพเนื้อ wagyu มาเอซาวะของร้านนี้นะครับ ติดใจและบอกได้เลยว่าต้องกลับมาซ้ำแน่นอนนะครับ มันละลายพอดีไม่เลี่ยน เนื้อฉ่ำปากละมุนนุ่มเลอค่ามากๆ ราคานะครับ คอร์สนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เยน ถือว่าคุ้มมากๆ ในราคาและคุณภาพที่คิดว่าหากินได้ไม่ง่ายเลยนะครับ ในญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่อิวาเตะนะครับ
เนื้อย่างจงเจริญค่ะนี่เนื้อมาเอสวะด้วย
ของหวานอร่อยด้วยไอศครีมนะครับที่ทำจากนมวัวขึ้นชื่อของฟาร์มในรีสอร์ทแอปปิแกรนด์โฮเทลนะครับ นมวัวที่นี่รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยไม่แพ้ฝั่งฮอกไกโดเลย
สตรอเบอรี่สตรอ
รอบหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวอิวาเตะนะครับ อย่าลืมมาที่โรงแรมนะครับ เอ แอนด์ เอ Crowne Plaza อาปิโคเกนนะครับ มีร้านอาหารอร่อยมากๆเลย แล้วตามมาเที่ยวกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาตาเน